นี่คือการ ทำตะกรุดจันทร์เพ็งกาดแสงตามตำราของอีสานล้านช้างโบราณ ครั้งแรกรุ่นแรกที่ต้องมุดน้ำเขียนคาถาและมุดน้ำพันทำในวันจันทร์เพ็ญซ้อนจันทร์นั้น ใครไม่เอาถือว่าโง่มานะครับ
โพธิยามุเลสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเส
เข้ามาห่มตนกูปัดลมใส่ไม้แสคนไทยมาห่มกูบ่ขาดตามวิสาอาคมพระบรมสัพพัญญูสอนให้ตนกูจึงได้อาปากต้านเอาฝูงพญามนมาสะสนในตนกูให้แก่กล้าได้ด้วยอาริยะเตสะตนกู กูจะเงียกเอาเงินคำทำหลายในทีบสมผู้ให้เขามาคุ้นตนกูอยู่ลำเลิศ เงินคำเกิดขึ้นนางเงาล่างไหลเข่าดังพระบาทเจ้าลำพึ่งทำอนันตังมุ่นมากสมบัติหลากเขามาเนื่องน้องทั้งก่อนท่องสะพาดไหลพันผาดเขามาเต่าคุ้นสมพันกูเฮืองเท่าพญาแสนเมือง เขามาเป็นข่อยเขามาถวยเงินคำใหญ่หน่อยทั้งข่อยขาพ่อพันทั้งสมบัติเป็นฐานนำมาคุ้นตนกูแสนสิ่งสุดที่ยิ่งตามอาคมพระบรมสัพพัญญู สอนสังบาทพระเจ้าลำพึงทำฟ้าสนั่นเป็นสายแผ่นดินไกวสถานลมพัดต้านคนเมืองน้ำน้ำเมืองฟาดฟัง ฝูงเงินคำอยู่บ่ได้ไหลจากไทยมาคูนไหลจากปูมาเต่าไหลมาเท่าบ่ขาดให้กูสมปากแสนสองพันอัน องค์พันทานหน้าพังสิจะดังคำคู่สัวผม สาธุสาธุวันทิตวานามามิสรสานามิสัมพุทโธเทระสานามามิพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสัพพะกุณังสิทธิเมหุนตุสัพพทา สาธุโอกาสะ ผู้ข้าจะขออาราธนาเอายังคุณพระพุทธเจ้า บาทพระเจ้าลำพึงธรรมล้านโกฏิอสงไขย ขอให้ผู้ข้าได้ยังดวงแก้วโพธิญาณอันกล้าอัตวีสตินานับได้ 28 พระองค์ อตีตากัป อนาคตากัป อันหาประมาณบ่ได้ ยอดจอมไตรโพธิญาณตนองค์อาจธรรม ยอดธรรม ขอให้ว่า ขอให้ผู้ข้ามีเงินคำสมบัติ อาข่อยข้าหาที่เสี้ยงบ่ได้ ทั้งศาสตร์ศิลป์ไตรเพทอาคาถา ขอให้ได้หมดข้องเมื่อผู้ข้านำ
โอมพุทโธสัพพัญญู คู่กุตนวิเศษสมเสกแล้ว สอดส่องสรญาณ พระจึงไขทวารเข้าธาตุแก้วดวงอาจฤทธิแห้ง แปลงเขาเป็นนะเป็นมะเป็นต้น อุปนังอุตกังคงคาเข้าเป็นเลือด เดือดขึ้นเป็นไฟในห้องสังขาร ธาตุหนึ่งบันดาลเป็นลมเข้าออก กายโยวาโยแห้งปิวปัดนับขึ้นเป็นกายกล้าแข็งแล้ว พระจึงต้อมธาตุแก้วเข้าหากัน พันธนังกายเกิดประเสริฐยิ่งละมนในเมืองคน กุจสิทธิ์ให้ถ้วนเท่าอนันตัง โอมพุทธังสวาหะ โอมพุทโธสัพพัญญู คู่กุตนวิเศษสมเสกแล้ว สอดส่องสรญาณ พระจึงไขทวารเข้าธาตุแก้วดวงอาจฤทธิแห้ง แปลงเขาเป็นนะเป็นมะเป็นต้น อุปนังอุตกังคงคาเข้าเป็นเลือด เดือดขึ้นเป็นไฟในห้องสังขาร ธาตุหนึ่งบันดาลเป็นลมเข้าออก กายโยวาโยแห้งปิวปัดนับขึ้นเป็นกายกล้าแข็งแล้ว พระจึงต้อมธาตุแก้วเข้าหากัน พันธนังกายเกิดประเสริฐยิ่งและละมนในเมืองคน กุจสิทธิ์ให้ถ้วนเท่าอนันตัง โอมพุทธังสวาหะ โอมเสน่ห์จันทร์เสน่ห์